ในวันนี้ผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บนถนนสุขุมวิทเส้นทางขาเข้าจังหวัดระยอง บริเวณปากซอยสัตหีบสุขุมวิท 101 อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลพุตะหลวงอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เพื่อพาทุกท่านนั้นมาตามหาความจริง และเปิดเผยเรื่องราวของชีวิตหนุ่มน้อยวัย 15 ที่ชะตาชีวิตพลิกผันทำให้เขานั้น ได้กลายมาเป็นพ่อค้าขายโรตีตั้งแต่อายุยังเยาว์วัย ซึ่งผมจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวชีวิตของเด็กคนนี้กันนะครับว่า เขานั้นเป็นใครมาจากไหน และทำไมชีวิตของเขาต้องมีชะตาชีวิตพลิกผันให้กลายเป็นพ่อค้าโรตีตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ ขอโทษนะครับพี่เป็นอะไรกับน้องอะครับ
ก็เป็นแบบว่าเพื่อนบ้านอะ
ครับ
แต่ว่าก็รู้ว่าน้องเขาลำบาก
เขาใช้ชีวิตอยู่กันยังไงครับ
พ่อแม่เขาเสีย เขาอยู่กับยายแล้วก็ยายก็ สูงวัยแล้วรับจ้างเลี้ยงคนติดเตียง
อืมเช่าบ้านอยู่หรือว่ามีบ้านตัวเอง
อยู่
เช่าบ้านอยู่
ใกล้ๆกับโรงเรียนบ้านสัตหีบ
ครับ
และเด็กสองสี่คนเนี่ยแม่เพิ่งจะตายไป4-5 เดือนแต่ก่อนหน้าเนี่ยพ่อตายไปแล้ว4 ปี
ครับ
เขาอะเรียนโรงเรียนบ้านสัตหีบ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ห้องเดียวกับหลาน
ครับ
ทีแรกเขาก็อยู่ บ้านเขาแหละแต่ทีนี้ เราอะชวนเขามาอ่านหนังกุรอานอ่านหนังสือแขก
อืมครับ
ก็รู้ว่าเขาลำบากอะไรเนี่ยก็อุปถัมภ์ดูแลเขา
ครับ
ให้ข้าวให้ปลาเขากินอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ก่อนหน้านี้แม่เขายังไม่เสียนะ
อืม
แม่เขาก็มาขายลูกชิ้นรถขายลูกชิ้นตรงนี้แหละ
ครับ
แต่ที่เขาขายโรตีได้เนี่ย คือเจ้าของที่ที่พี่อยู่อะที่เช่าที่เขาอยู่เนี่ย เจ้าของที่เหมือน
ครับ
เขาอะ เป็นคน
ลงทุนให้
ช่วยเหลือ เพราะเขามีเงินมีตังค์หน่อยอะไรแบบเนี้ยคือว่าให้รถเข็น
ครับ
ให้ทุกอย่างลงทุนให้
คือ ลงทุนให้น้องได้สร้างชีวิตตัวเองสร้างรายได้
ใช่แล้วก็ ให้ญาติเขาออกมาสอนวิชา
อืม
ให้วิชากับเขา
ครับ
เรียนรู้เรื่องโรตี
ครับ
คนคนนี้ก็คือเขาเป็นด็อกเตอร์
อืม
ด็อกเตอร์มโนชอาลี
ก็เป็นคนที่ให้ชีวิตน้อง
ใช่
ให้น้องได้มีสร้างรายได้กับครอบครัวตัวเอง
อุปถัมภ์ ใช่ คอยอุดหนุนจุนเจือเพราะเขามีอาชีพมั่นคงดีกว่าพี่
อืมครับ
เขาก็เหมือนว่าช่วยช่วยกันไปเราทำร้านอาหารเราก็ช่วยเรื่องการกิน
ก็คือว่าน้องคนนี้ผู้ชายเนี่ยนะเป็นพี่คนโตที่ได้มาทำขายโรตีเพื่อเอาเงินไปหล่อเลี้ยงตัวเองส่งตัวเองเรียนและน้องๆทุกคน
ค่ะ ใช่ ไปโรงเรียนต้องจ่ายไงถ้าไปโรงเรียนแล้วก็เลยเขาก็บอกว่าขายได้เนี่ยเงินทั้งหมดอะ
ครับ
ไปโรงเรียนเท่าไหร่แล้วเหลือก็เป็นทุนที่จะเก็บซื้อของเวลาที่ของหมด
ครับ ครับ
แล้วเหลือจากนั้นก็เก็บเอาไว้เผื่อการเรียนขัดสนอะไรจะได้ออกมาใช้
ครับ พี่ครับขอถามอย่างหนึ่งน้องเขาเป็นคนยังไงบ้าง
เด็กพวกนี้ไม่มีอะไรนะ
เด็กเด็กผู้ชายคนนี้เป็นคนยังไงนิสัย
ไม่มีอะไรนะเขาก็แบบว่า ก็อยู่ห้องเดียวกับหลานนะ
ครับ
ก็ตามภาษาเด็กวัยของเขาไม่มีเรื่องถูกเรื่องยาอะไรเราเท่าที่เรารู้
เป็นคนดีไหมครับ
ค่ะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขามานอนที่นี่
ครับ
เจ้าของที่จะให้บ้านไว้หลังหนึ่ง
อือฮึ
ไว้ให้นอนเพื่อว่าเช้าวันเสาร์จะต้องไปอ่านหนังสือแขก
ครับ
สี่พี่น้องอ่ะจะต้องมานอนอยู่ที่นี่
อืม
ศุกร์ มานอนวันศุกร์
ครับ
แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ไปเรียนหนังสือแขก
ครับ
ก็เขาก็อยู่ตามภาษาเด็กแล้ว
ก็คือเด็กเขาเป็นคนที่มีความกตัญญูต่อคุณยายหรือย่านะฮะ
ไม่เกเรอะไร
ครับ
ไม่ได้มีกินยงกินยาก็ไปโรงเรียนแหละแต่ก็มีบ้างว่าเวลาขายโรตีอ่ะกลับบ้านดึกเนี่ยเขาก็คงจะไปโรงเรียนไม่ไหว
อืมครับ
ก็มีแบบว่าหยุดโรงเรียนบ้างบ่อยอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเก็บร้าน3 ทุ่มกว่าจะกลับบ้านก็4-5 ทุ่ม
ครับอืม
เราก็รู้ว่าเด็กคงจะ
เขาขายได้กี่โมงครับ
ขาย6 โมงเย็น
จนถึง
3 ทุ่ม
3 ทุ่มทุกวันเลยยกเว้นวันจันทร์เนาะ
ใช่มันจะหยุดด้วยกันเหมือนกันเนี่ยแหละ
ครับ ครับ ก็คือว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่เป็นคนดี
ใช่
แล้วก็สร้างรายได้ตัวเองแล้วก็หล่อเลี้ยงครอบครัวตัวเอง
เขา ใช่ค่ะ
ครับ
เขาก็ดูแลน้องอ่ะสามคนเล็กๆอ่ะมีปหนึ่งปสองปห้าแล้วน้องคนนี้มสองเขาบอกมสาม
ครับ ครับ
ปีเนี่ยเขาจะต้องไปเข้าที่ใหม่เนี่ยก็บอกเขาว่าขายได้ให้เก็บตังค์เอาไว้นะเพราะว่าเปิดเรียนที่ใหม่อะต้องใช้มีค่าใช้จ่าย
ครับ
ค่าเทอมค่าเสื้อผ้าเปลี่ยนที่เรียนใหม่
ครับ
เขาก็บางวันก็ได้บางวัน300-400เงี้ยถ้า300-400เขาก็ไม่มีเก็บหรอกก็กินก็หมดแล้ว
อืมครับ ซื้อของอีกอะเนาะ
จ้ะ
อืม
เขาก็เหมือนว่าอาศัย
ครับ
อยู่พออยู่ได้อะ
น้องครับน้องแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับว่าน้องชื่ออะไรครับ
ผมชื่อสุเทพสวัสดีครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1
สุเทพสวัสดีอายุเท่าไหร่แล้วลูก
อายุ15
อายุ15 ปีปัจจุบันหนูเรียนชั้นไหนครับ
ม.3 ครับ
ม.3ที่โรงเรียนไหนครับ
บ้านสัตหีบ
บ้านสัตหีบแล้วทุกวันนี้หนูอยู่กับใครลูก
อยู่กับยาย
อยู่กับยายยายอายุเท่าไหร่จ๊ะ
ยายอายุ68
68 ปีท่านทำงานอะไรลูก
เป็นแม่บ้านครับ
เป็นแม่บ้านแล้วหนูมีพี่น้องกี่คน
มีพี่น้อง4 คน
มีใครบ้างแนะนำตัวให้พี่ฟังหน่อย
อันนี้มีนาใบเตยแล้วก็บัวตอง
มีนาอายุเท่าไหร่ลูก
7
ฮะ
อายุ7
7 ขวบหนูเรียนชั้นไหนครับ
ป.1
ป.1หนูว่าลูก
ม.2ค่ะ
อยู่ม.2ชื่ออะไรลูก
ชื่อจริงชื่อจิตติยา
ชิติยาอายุเท่าไหร่ลูก13แล้วหนูว่าลูก
บัวตองค่ะ
ชื่อบัวตองอายุเท่าไหร่ลูก
อายุ10ค่ะ
10 ขวบเรียนชั้นไหนครับ
ป.4
ม.4นะ เอาพี่ถามได้ไหมครับแล้วปัจจุบันคุณพ่อคุณแม่หนูไปไหนลูก
พ่อกับแม่เสียแล้ว
พ่อกับแม่เสียแล้ว ท่านเสียไปนานยังครับ
พ่อเสียไป4 ปีกว่าแล้วครับส่วนแม่เพิ่งเสียไปประมาณ3 เดือน
เหรอครับ แล้วหนูเสียใจไหมลูกทุกวันนี้ที่ไม่มีพ่อมีแม่แล้ว
เสียใจ
ท้อไหมครับ
นิดหน่อย
นิดหน่อยแล้วหนูใช้ชีวิตอยู่กันสี่คนพี่น้องกับคุณยายเหรอลูก
ครับ
มีบ้านเช่าไหมเป็นบ้านตัวเองหรือบ้านเช่าครับ
เขาบ้านเขาให้อยู่ฟรีครับ
ให้อยู่ฟรี
บ้านที่ยายอยู่
ครับ แล้วหนูมาทำอาชีพขายโรตีทำไมอะลูกบอกได้ไหมครับ
หาเงินช่วยยายแล้วก็เอาไปเรียนต่อม.4
หาเงินช่วยยายแล้วเอาเรียนต่อม.4 แล้วเงินน้องๆหนูให้น้องด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ให้ด้วย
ให้น้องกับยาย
หนูมาขายโรตีได้กี่เดือนแล้วครับ
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าแล้วแล้วหนูเอาเงินไหนมาลงทุนนะลูก
มีคนลงทุนให้ครับ
มีคนลงทุนให้หนู แล้วทุกอย่างเลยเหรอครับสอนให้หนูทำด้วยเหรอลูก
ลงทุน ให้ ร้านยกร้านให้เลยครับ
ครับ หนูรู้ทุกวันนี้หนูเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหวไหมครับ
ไปครับ
ไหวรักน้องๆไหม
ครับ
รัก ก็ อันนี้หนูรักพี่ชายหนูไหมลูก รักไหมครับ ห้ามดื้อนะเห็นไหมพี่ชายเหนื่อยขนาดนี้รู้ไหมลูก นี่นะครับก็เป็นน้อง
โอเค ดาวก็ได้
สุเทพนะครับสวัสดีเนาะ เป็นเด็กที่มีความกตัญญูนะครับอยู่กับคุณยายเนาะแล้วก็มีความขยันน้องศึกษาอยู่โรงเรียน บ้านนานะครับกำลังจะขึ้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4ปัจจุบันหนูได้มาประกอบอาชีพหลังเลิกเรียนขายโรตีเนาะ นะครับเพื่อหารายได้ไปหล่อเลี้ยงชีวิตตัวเองและน้องรวมถึงคุณยายที่แก่ชราแล้วนะครับ นี่นะครับก็ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถติดต่อน้องมีเบอร์โทรไหมครับ เบอร์อะไรครับ
0658875031
0อีกครั้งหนึ่งนะครับ
0658875031
ถ้าใครเขาอยากติดต่อช่วยเหลือหนูโทรเข้าเบอร์หนูได้เลยนะลูกนะ ครับก็สู้ๆต่อไปนะครับเป็นเด็กดีนะลูกนะ ตั้งใจเรียนกันนะครับนะ